อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเรานะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องที่ เอ่อ ต้องบอกว่าเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟเลยครับ
ค่ะ
คือเทคโนโลยีมันพาเราไปถึงจุดที่สร้างชีวิตในห้องทดลองได้ แต่ในเวลาเดียวกัน มันก็สร้างคำถามที่ตอบยากมากๆขึ้นมาด้วย ว่าเราจะทำยังไงกับชีวิตส่วนเกินที่เราสร้างขึ้นมาเอง
อืม ใช่เลยค่ะ
ซึ่งหนังสือที่เราจะใช้เป็นแผนที่นำทางกันในวันนี้ก็คือ กอฎอยาฟิกิยะอัลมุอาซิรอ ที่จะพาเราไปหาคำตอบในมุมมองของนิติศาสตร์อิสลามครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นโจทย์ที่ท้าทายมากจริง ๆ เพราะมันตั้งอยู่บนเส้นแบ่งที่แบบเปราะบางมาก ระหว่างความหวังในการรักษาชีวิตกับความศักดิ์สิทธิ์ของการเริ่มต้นชีวิต
ครับ
คำถามสำคัญที่หนังสือเล่มนี้พยายามจะตอบก็คือ ในยุคที่การแพทย์ก้าวล้ำไปขนาดนี้เนี่ย หลักการอิสลามจะนำทางเราในการนำเอ่อจุดเริ่มต้นของมนุษย์ หรือที่เรียกว่าตัวอ่อน มาใช้เพื่อการวิจัยและการรักษาได้ยังไงบ้าง นี่คือภารกิจของเราในวันนี้เลยค่ะ
เอาล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า หนังสือเริ่มต้นด้วยการปูพื้นให้เห็นภาพก่อนนะครับว่า คือในโลกอิสลามเนี่ย การวิจัยที่ใช้ตัวอ่อนมนุษย์จริง ๆ ยังมีข้อจำกัดอยู่ค่อนข้างมาก
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการศึกษาจากตัวอ่อนที่อืมที่เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าข้อมูลที่ได้มันก็อาจจะไม่สมบูรณ์นัก
ครับ
แล้วหนังสือก็ได้จำแนกแหล่งที่มาของตัวอ่อนที่อาจจะนำมาใช้ในการวิจัยได้ออกเป็น สาม ประเภทหลักๆ เลย ซึ่งแต่ละประเภทก็มีเงื่อนไขทางจริยธรรมที่ต่างกันไปเลยนะคะ
มีอะไรบ้างครับ
ประเภทแรกก็คือตัวอ่อนจากการทำแท้งค่ะ ซึ่งในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยมีจำนวนน้อยมากๆ
อ๋อ เพราะว่าหลักการอิสลามค่อนข้างเข้มงวดเรื่องนี้อยู่แล้วหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ หลักการจะอนุญาตก็ต่อเมื่อมีเหตุผลทางการแพทย์ที่ร้ายแรงจริง ๆ เช่น การตั้งท้องนั้นเป็นอันตรายถึงชีวิตของมารดา
เท่ากับว่าแหล่งที่มานี้ก็ไม่ใช่แหล่งที่ยั่งยืนสำหรับการวิจัยอยู่แล้ว
ไม่ใช่เลยค่ะ และนั่นก็นำเรามาสู่แหล่งที่มาประเภทที่สอง ซึ่งเป็นแบบเป็นหัวใจของข้อถกเถียงทั้งหมดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือตัวอ่อนส่วนเกินหรือที่เรียกว่า surplus embryos ค่ะ
คำนี้อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับว่ามันคืออะไรกันแน่
ได้เลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เวลาคู่สมรสที่มีบุตรยากไปทำเด็กหลอดแก้วหรือ ไอ วี เอฟ เนี่ย แพทย์ก็จะกระตุ้นให้ฝ่ายหญิงผลิตไข่ออกมาหลาย ๆ ใบ
ครับ
แล้วก็นำมาผสมกับอสุจิของฝ่ายชายในห้องทดลองทำให้เราได้ตัวอ่อนมาหลายตัวเลย เพื่อที่จะได้เลือกตัวที่แข็งแรงและสมบูรณ์ที่สุดฝังกลับเข้าไปในมดลูก
อ๋อ เหมือนกับเราอบขนมเผื่อไว้หลายชิ้นเพื่อให้ได้ชิ้นที่ดีที่สุด
ใช่เลยค่ะ ภาพนั้นเลย ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ แล้วตัวอ่อนที่เหลือล่ะคะ
นั่นสิครับ
ส่วนเกินที่จะถูกแช่แข็ง เก็บไว้ ซึ่งมันกลายเป็นภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกทางจริยธรรมที่สำคัญมากในยุคของเราเลย
พอพูดแบบนี้แล้วนึกถึงคู่รักที่พยายามมีลูกเลยครับ การตัดสินใจว่าจะทำยังไงกับตัวอ่อนที่เหลืออยู่ มันต้องเป็นเรื่องที่เอ่อบีบคั้นหัวใจมากๆ แน่
มาก ๆ ค่ะ ส่วนแหล่งที่มาสุดท้ายที่หนังสือพูดถึงก็คือ ทารกแรกเกิดที่ไม่มีสมองหรือ encephalic newborns ซึ่งเป็นกรณีพิเศษที่ละเอียดอ่อนมาก ๆ เดี๋ยวเราจะกลับมาเจาะลึกประเด็นนี้กันอีกที แต่ตอนนี้ขอให้เราโฟกัสไปที่ประเด็นร้อนที่สุดก่อน นั่นก็คือตัวอ่อนส่วนเกินนี่แหละค่ะ
ๆ ได้เลยครับ พอเรามีตัวอ่อนที่แข็งแรงดีแต่ไม่ได้ถูกใช้งานอยู่แล้วเนี่ย นักนิติศาสตร์อิสลามมองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ หนังสือได้เสนอทางออกไว้กี่ทางครับ
ในหนังสือได้รวบรวมทัศนะทางนิติศาสตร์ที่แตกต่างกันเอาไว้ สาม แนวทางหลัก ๆ เลยค่ะ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของปัญหานี้ได้เป็นอย่างดีแหละ
น่าสนใจมากครับ เริ่มจากทัศนะแรกเลยเป็นยังไงครับ
ทัศนะแรกนะคะ คืออนุญาตให้นำไปใช้ประโยชน์ในการวิจัยและการรักษาได้ค่ะ กลุ่มนี้ให้เหตุผลที่น่าสนใจมาก เขามองว่าการปล่อยให้ตัวอ่อนเหล่านี้ถูกทำลายทิ้งไปเฉยๆ โดยเปล่าประโยชน์เนี่ย มันเปรียบเสมือน
เหมือนการฝังทั้งเป็นเลยเหรอครับ โอ้โห
ใช่ค่ะ เป็นการใช้คำที่ชวนให้คิดตามมาก ๆ คือแทนที่จะปล่อยให้ศักยภาพนั้นมันสูญสลายไป การนำไปใช้เพื่อวิจัยรักษาโรค หรือศึกษาความผิดปกติทางพันธุกรรมเพื่อช่วยคนอื่นเนี่ย ถือเป็นความจำเป็นทางวิทยาศาสตร์และเป็นประโยชน์ต่อสังคมโดยรวมมากกว่า
ครับ เป็นมุมมองที่เน้นประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักเลย แล้วทัศนะที่สองล่ะครับ คงจะมองตรงกันข้ามเลยใช่ไหมครับ
ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ ทัศนะที่สองคือไม่อนุญาตให้นำไปใช้โดยเด็ดขาด
ครับ
เหตุผลของฝั่งนี้ก็หนักแน่นไม่แพ้กันเลยนะคะ โดยมองว่าตัวอ่อนเหล่านี้ถึงจะยังอยู่ในจานเพาะเชื้อ แต่ก็ถือเป็นมนุษย์โดยหลักการแล้ว เพราะมีจุดเริ่มต้นของชีวิตที่สมบูรณ์อยู่
ขอขัดจังหวะนิดบินนะครับ ตรงคำว่า ถือเป็นมนุษย์โดยหลักการนี่แหละครับ ที่เป็นจุดสำคัญ หมายความว่า แค่มีการปฏิสนธิก็ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ของชีวิตแล้วใช่ไหมครับ ไม่ว่าตัวอ่อนนั้นจะอยู่ที่ไหนก็ตาม
ถูกต้องค่ะ มุมมองนี้ให้ความสำคัญสูงสุดกับศักยภาพในการเป็นมนุษย์ เมื่อชีวิตได้เริ่มต้นแล้ว ก็จำเป็นต้องได้รับความเคารพ และต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการที่อัลลอฮ์ได้ทรงสร้างมา การนำไปใช้ทดลองก็เท่ากับทำลายชีวิตหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งต้องห้าม
แสดงว่าแก่นของความขัดแย้งจริง ๆ มันอยู่ที่คำถามว่า ความเป็นมนุษย์เริ่มต้นเมื่อไหร่กันแน่หรือเปล่าครับ ทัศนะที่สองมองว่าเริ่มตั้งแต่ปฏิสนธิเลย ส่วนทัศนะแรกเหมือนจะบอกว่า ศักยภาพในการเป็นมนุษย์ยังไม่เท่ากับความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ โดยเฉพาะเมื่อตัวอ่อนนั้นอาจจะไม่มีโอกาสเติบโตต่อไป
จับประเด็นได้เฉียบคมมากค่ะ และนั่นก็นำเราไปสู่ทัศนะที่ สาม ซึ่งเป็นทัศนะที่พยายามหาทางออกที่ละเอียดอ่อนที่สุด คือไม่ฟันธงว่าอนุญาตหรือไม่อนุญาต แต่จะจำแนกสถานการณ์ออกเป็น สอง กรณีค่ะ
เหมือนเป็นทางสายกลางหรือเปล่าครับ
ในมดลูกของมารดาผู้เป็นเจ้าของไข่
เช่น มารดายังมีชีวิตอยู่ สุขภาพแข็งแรง
ใช่ค่ะ และยินยอมด้วย ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย การทำลายตัวอ่อนหรือนำไปใช้ทดลองถือเป็นสิ่งต้องห้ามหรือฮารอม เพราะตัวอ่อนยังมีหนทางที่จะเติบโตเป็นมนุษย์ได้ตามเป้าหมายของมัน
ก็คือถ้ายังมีโอกาสที่จะให้กำเนิดชีวิตได้ ก็ต้องปกป้องโอกาสนั้นไว้ก่อน
ใช่ค่ะ แต่ในกรณีที่ สอง นี่แหละค่ะที่น่าสนใจมาก คือหากมีอุปสรรคสำคัญที่ทำให้ไม่สามารถฝังตัวอ่อนกลับเข้าไปได้อีกต่อไปแล้ว
อุปสรรคที่ว่านี่คืออะไรบ้างครับ
เช่น มารดาผู้เป็นเจ้าของไข่ได้เสียชีวิตไปแล้ว หรือแพทย์วินิจฉัยว่าการตั้งครรภ์ครั้งต่อไปจะเป็นอันตรายถึงชีวิตของมารดาอย่างแน่นอน ในกรณีแบบนี้ หนังสือระบุว่าอนุญาตให้นำตัวอ่อนไปทำการทดลองได้ค่ะ
ฟังดูเป็นทางออกที่สมเหตุสมผลนะครับ แต่ก็เอ่ออาจจะมีคนแย้งได้ว่ามันการมองชีวิตแบบถ้าไม่มีประโยชน์ก็ทำลายได้หรือเปล่าครับ มันต่างจากการมองคุณค่าของชีวิตในตัวเองยังไง
เป็นข้อโต้แย้งที่ดีมากค่ะ แต่เหตุผลที่ทัศนะนี้ให้ไว้คือ เพราะตัวอ่อนในสภาวะนี้เนี่ยได้สูญเสียหนทางที่จะบรรลุเป้าหมายของการสร้างมันขึ้นมาไปแล้วอย่างถาวร
เป้าหมายที่ว่าก็คือการเติบโตในมดลูก
ถูกต้องค่ะ คือไม่ว่าจะทำยังไง สุดท้ายมันก็จะเสื่อมสลายไปตามธรรมชาติอยู่ดี การนำไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์จึงไม่ใช่การตัดโอกาสในการมีชีวิตของมัน แต่เป็นการสร้างประโยชน์จากสิ่งที่กำลังจะสูญสลายไปโดยธรรมชาติ เป็นการเปลี่ยนสภาวะที่แบบไร้ทางออกให้เกิดคุณค่าขึ้นมา
ช่างเป็นมุมมองที่ละเอียดลึกซึ้งมากครับ ไม่ได้มองแค่ขาวกับดำเลย แต่พิจารณาถึงเป้าหมาย และความเป็นไปได้จริงของสถานการณ์นั้นๆ ด้วย
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นของนิติศาสตร์อิสลามในการรับมือกับปัญหาใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีในอดีตเลย
ครับ ประเด็นเรื่องตัวอ่อนส่วนเกินนี่ซับซ้อนมากจริง ๆ ทีนี้ถ้าเรามองไปอีก step หนึ่งล่ะครับ กรณีที่ชีวิตได้เริ่มต้นขึ้นมาแล้ว คลอดออกมาแล้ว แต่เกิดมาพร้อมกับภาวะที่ทางการแพทย์บอกว่าไปต่อไม่ได้ อย่างทารกที่ไม่มีสมอง หนังสือเล่มนี้มองเรื่องนี้ต่างออกไปอย่างไรครับ
เป็นการเชื่อมโยงที่ดีมากเลยค่ะ เพราะมันพาเราไปสู่ความท้าทายทางจริยธรรมอีกระดับหนึ่งเลย สำหรับกรณีของทารกที่เกิดมาโดยไม่มีสมอง หรือ anencephalic newborns เนี่ย หนังสือเล่มนี้ให้ข้อวินิจฉัยที่ชัดเจนและหนักแน่นมากค่ะ
ต่างจากกรณีตัวอ่อนส่วนเกินที่ยังมีหลายทัศนะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ในประเด็นนี้มีความเป็นเอกฉันท์มากกว่ามาก หนังสือระบุว่าทารกเหล่านี้ ถึงแม้จะมีภาวะผิดปกติที่รุนแรง และไม่สามารถมีชีวิตรอดได้นาน แต่ถือเป็นมนุษย์ที่มีชีวิตอย่างสมบูรณ์ทุกประการ
อะไรคือเกณฑ์ในการตัดสินว่าเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ครับ ทั้งๆที่ไม่มีสมองส่วนที่ใช้คิด
เกณฑ์สำคัญในทางศาสนาก็คือวิญญาณ หรืออัลรูฟได้ถูกเป่าเข้าไปในร่างกายแล้ว ซึ่งตามหลักการจะเกิดขึ้นหลังจากปฏิสนธิไประยะหนึ่ง เมื่อทารกคลอดออกมาแล้ว หัวใจยังเต้น ระบบต่างๆ ในร่างกายยังทำงาน แม้ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจก็ตาม นั่นคือเครื่องยืนยันของการมีชีวิตที่สมบูรณ์แล้วค่ะ
ครับ
ดังนั้นชีวิตของพวกเขาก็ต้องได้รับความเคารพและปกป้อง เช่นเดียวกับผู้ป่วยในระยะสุดท้ายเลยค่ะ
แต่ถ้าทางการแพทย์ยืนยันว่าไม่มีทางรอดแน่นอน และอาจจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่กี่ชั่วโมงหรือกี่วัน เรายังไม่สามารถนำอวัยวะของทารกไปช่วยเหลือเด็กคนอื่นที่รอการปลูกถ่ายอยู่ได้หรอกครับ
ไม่ได้เลยค่ะ ตราบใดที่หัวใจยังเต้นอยู่ การกระทำใด ๆ ที่เป็นการเร่งให้เสียชีวิต หรือการนำอวัยวะออกไปในขณะที่ยังมีชีวิต ถือเป็นการทำร้ายชีวิตมนุษย์ ซึ่งเป็นบาปใหญ่อย่างเด็ดขาดตามหลักอัลกุรอาน
อ๋อ
ดังนั้นการนำอวัยวะไปปลูกถ่าย หรือแม้แต่การชันสูตรเพื่อการศึกษาในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ จึงเป็นสิ่งต้องห้ามโดยสิ้นเชิงค่ะ
แล้วแบบเนี้ยจะมีโอกาสนำอวัยวะไปใช้ประโยชน์ได้บ้างไหมครับ หรือว่าไม่มีเลย
มีเงื่อนไขสำคัญเพียงข้อเดียวเท่านั้นค่ะ คือการบริจาคอวัยวะจะทำได้ก็ต่อเมื่อทารกนั้นเสียชีวิตจากภาวะสมองตายอย่างแท้จริงแล้วเท่านั้น
ครับ ซึ่งภาวะสมองตายนี้ก็ต้อง
ใช่ค่ะ จะต้องได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการจากทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ที่ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียหรือเกี่ยวข้องใด ๆ กับทีมที่จะทำการปลูกถ่ายอวัยวะเลย เพื่อป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อน
เป็นการวางกลไกป้องกันที่รัดกุมมากเพื่อให้แน่ใจว่าการตัดสินใจเรื่องความเป็นความตายนั้นบริสุทธิ์จริง ๆ
ถูกต้องค่ะ หลักการคือต้องปกป้องชีวิตที่มีอยู่ให้ถึงที่สุดก่อนเสมอ
เมื่อพิจารณาทุกประเด็นที่ซับซ้อนเหล่านี้ ทั้งตัวอ่อนส่วนเกินและทารกที่ไม่มีสมองแล้ว ทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไรครับ ดูเหมือนว่าหนังสือจะพยายามสรุปหลักการสำคัญเพื่อเป็นกรอบชี้นำสำหรับเรื่องที่ละเอียดอ่อนแบบนี้
ใช่ค่ะ เพื่อไม่ให้การถกเถียงนี้มันสเปะสปะเกินไป หนังสือได้สรุปเงื่อนไขสำคัญ ห้า ประการ ออกมาเป็นเหมือนแนวปฏิบัติสำหรับการใช้ตัวอ่อนเป็นแหล่งของเซลล์หรืออวัยวะเพื่อการปลูกถ่าย ซึ่งเป็นกรอบความคิดที่ชัดเจนมากค่ะ
เรามาลงรายละเอียดทีละข้อกันเลยดีกว่าครับ ข้อแรกคืออะไรครับ
ข้อแรก ห้ามชักนำให้เกิดการทำแท้งเพื่อวัตถุประสงค์นี้โดยเฉพาะค่ะ ข้อนี้ตรงไปตรงมาและสำคัญที่สุดเลย คือเราไม่สามารถสร้างสถานการณ์ให้มีการทำแท้งเพียงเพื่อต้องการจะได้อวัยวะหรือเซลล์ของทารกมาใช้ประโยชน์ได้เด็ดขาด
อ๋อ เป็นการป้องกันไม่ให้เกิดตลาดหรืออุตสาหกรรม การทำแท้งเพื่อการวิจัย
ใช่เลยค่ะ เป็นการปิดประตูตั้งแต่ต้นทางเลย แล้วข้อที่สองล่ะคะ
ข้อที่ สอง ครับ
ข้อที่ สอง หากตัวอ่อนสามารถมีชีวิตอยู่รอดได้ การแพทย์ต้องมุ่งเน้นไปที่การรักษาชีวิตของตัวอ่อนนั้นเป็นอันดับแรก ข้อนี้ตอกย้ำหลักการที่ว่าเป้าหมายหลักของการแพทย์คือการรักษาชีวิต ไม่ใช่การใช้ชีวิตหนึ่งเป็นเครื่องมือเพื่ออีกชีวิตหนึ่ง
หลักการนี้อาจสร้างความขัดแย้งในใจให้แพทย์ได้ไหมครับ เช่น ในสถานการณ์ที่การวิจัยจากตัวอ่อนนั้น อาจนำไปสู่การรักษาคนได้เป็นล้านคนในอนาคต
นั่นคือความตึงเครียดทางจริยธรรมที่เกิดขึ้นจริงค่ะ แต่นิติศาสตร์อิสลามจะให้ความสำคัญกับชีวิตที่อยู่ตรงหน้าและมีอยู่จริงก่อนเสมอ ไม่สามารถสละชีวิตที่แน่นอนในปัจจุบันเพื่อความหวังที่ไม่แน่นอนในอนาคตได้
เข้าใจได้ครับ แล้วข้อที่ สาม คืออะไรครับ
ข้อที่ สาม กระบวนการทั้งหมดต้องไม่เกี่ยวข้องกับวัตถุประสงค์ในเชิงพาณิชย์ คือต้องไม่มีเรื่องการซื้อขายทำกำไรเข้ามาเกี่ยวข้องโดยเด็ดขาดเลยค่ะ
ครับ หลักการนี้ฟังดูดีมาก แต่ในทางปฏิบัติล่ะครับ เส้นแบ่งอยู่ตรงไหน การที่โรงพยาบาลมอบเงินเพื่อเป็นการชดเชย หรือแสดงความขอบคุณ ให้กับครอบครัวที่บริจาคตัวอ่อน แบบนี้ถือเป็นการซื้อขายหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่แหลมคมมากค่ะ เส้นแบ่งนี้ละเอียดอ่อนมาก โดยทั่วไปแล้วการชดเชยค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริง เช่น ค่าเดินทาง ค่าเสียเวลา อาจจะยังพออนุโลมได้ในบางทัศนะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เงินนั้นกลายเป็นสิ่งจูงใจให้ตัดสินใจบริจาค หรือมีลักษณะของการตีราคาชีวิตเป็นตัวเงิน เมื่อนั้นก็จะเข้าข่ายการซื้อขายที่ต้องห้ามทันทีค่ะ
เพราะมันลดทอนคุณค่าและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ลง
ถูกต้องค่ะ เป็นเรื่องที่ต้องระวังอย่างยิ่งเลย ข้อที่ สี่ นะคะ คือต้องอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของหน่วยงานที่เป็นกลางและน่าเชื่อถือ เพื่อให้แน่ใจว่าทุกขั้นตอนเป็นไปตามหลักจริยธรรมและศาสนา
ครับ และข้อสุดท้ายล่ะครับ
ข้อสุดท้ายซึ่งอาจจะเป็นข้อที่สำคัญที่สุดและครอบคลุมทุกข้อที่ผ่านมาเลย ก็คือในทุกกรณีต้องให้ความเคารพและให้เกียรติต่อร่างกายของมนุษย์เสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพของตัวอ่อน ทารกหรือผู้เสียชีวิตแล้วก็ตาม ร่างกายมนุษย์ไม่ใช่มูจารดชัยอ่อหรือเป็นเพียงวัตถุ แต่เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ให้เกียรติ และเราต้องปฏิบัติต่อมันด้วยความเคารพจนถึงที่สุดค่ะ
จากการเจาะลึกทั้งหมดในวันนี้ จะเห็นได้ว่านิติศาสตร์อิสลามมองประเด็นทางการแพทย์สมัยใหม่ ด้วยสายตาที่ เอ่อซับซ้อนและลึกซึ้งมากนะครับ ด้านหนึ่งคือการยึดมั่นในหลักการอันศักดิ์สิทธิ์ของชีวิตอย่างเข้มแข็ง แต่อีกด้านหนึ่งก็แสดงให้เห็นถึงความละเอียดอ่อน
ค่ะ
โดยสามารถจำแนกความแตกต่างระหว่างระยะต่างๆ และสถานการณ์ของตัวอ่อนได้อย่างน่าพิจารณา เพื่อหาทางออกที่เป็นประโยชน์ที่สุดภายใต้กรอบของศาสนา
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่การปฏิเสธเทคโนโลยี แต่เป็นการพยายามหาทางอยู่ร่วมกับเทคโนโลยีอย่างมีคุณธรรมและจริยธรรมกำกับ และอืมดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปขบคิดกันต่อนะคะ
ครับ เชิญเลยครับ
หนังสือเล่มนี้ได้วางกรอบชี้นำจากหลักการที่มีอยู่สำหรับเทคโนโลยีในปัจจุบัน แต่ในขณะที่วิทยาศาสตร์ก้าวหน้าไปไม่หยุดเลย บางทีในอนาคตอันใกล้เราอาจจะสามารถสร้างอวัยวะขึ้นมาได้จากสเต็มเซลล์โดยไม่ต้องใช้ตัวอ่อนเลย หรืออาจมีเทคโนโลยีตัดต่อพันธุกรรมที่สร้างคำถามใหม่ๆ ที่ซับซ้อนยิ่งกว่านี้ขึ้นมาอีก
นั่นสินะครับ
คำถามก็คือ เราจะนำหลักการพื้นฐานเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของชีวิต และการให้เกียรติมนุษย์เหล่านี้ ไปปรับใช้กับประเด็นขัดแย้งใหม่ๆ ที่เราอาจยังจินตนาการไม่ถึงในวันนี้ได้อย่างไร และแก่นแท้ของคุณค่าที่เรากำลังพยายามปกป้องอยู่นั้น คืออะไรกันแน่คะ
เป็นคำถามที่ชวนให้ขบคิดอย่างยิ่งเลยครับ และคงไม่มีคำตอบสำเร็จรูป ขอฝากให้ทุกท่านได้นำไปไตร่ตรองกันต่อนะครับ และฝากติดตามความรู้ดีๆ พร้อมทั้งมีส่วนร่วมในการพูดคุยเจาะลึกของเราในครั้งต่อไปด้วยนะครับ
ค่ะ
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ